สวัสดีครับผมเต๋าครับ
สวัสดีครับผมซันครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตลาดหุ้น A-Share กันบ้างนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับพี่เต๋าตลาดหุ้น A-Share คืออะไรครับแล้วก็เป็นหุ้นที่จดทะเบียนในที่ไหนครับ
ตลาดหุ้น A-Share นะครับก็คือตลาดหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็ตลาดเซินเจิ้นนะครับก็มีการซื้อขายด้วยตัวสกุลเงินหยวนนะครับแล้วก็ในอดีตนะครับที่ผ่านมาก็คือเคยเปิดเฉพาะให้คนจีนเท่านั้นที่ไปซื้อขายได้นะครับในปัจจุบันนะครับนักลงทุนทั่วโลกก็สามารถเข้าไปลงทุนผ่านตัว Stock Connect นะครับกับฮ่องกงนะครับแล้วก็มีเรื่องของกองทุนต่างชาติหลายแห่งก็เข้าไปถึงตลาดนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับแล้วก็หุ้นใน A-Share เนี่ยมีลักษณะแตกต่างกับหุ้น H-Share ยังไงบ้างครับพี่เต๋า
ครับก็หุ้นในตัว A-Share ก็จะมีความหลากหลายมากครับตั้งแต่ตัวธนาคารขนาดใหญ่ครับไปจนถึงบริษัทอย่างอุตสาหกรรมใหม่ๆอย่างเช่นตัว EV พลังงานสะอาดรวมไปถึงพวก Biotechnology นะครับผมดัชนีที่เราจะคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือตัว CSI 300 Index นะครับก็จะเป็นดัชนีที่รวมหุ้นขนาดใหญ่และขนาดกลางครับไว้กว่า 300 บริษัทนะเช่นตัวเหมาไถ BYD ผิงอัน Insurance นะครับก็ซึ่งเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนจากภายในประเทศนะครับ
ครับแล้วก็ภาพรวมของตลาดหุ้น A-Share ตอนนี้ครับตอนนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับพี่เต๋า
ต้องบอกว่าแม้ว่าตัวตลาดหุ้น A-Share จะมีขนาดใหญ่ก็จริงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งรวมของหุ้นนวัตกรรมจีนนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมากลับฟื้นตัวได้ช้ากว่าของฝั่งตัว H-Share อย่างชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับปัญหาหลักอยู่ที่ภาคใหญ่ของตัวเศรษฐกิจจีนนะครับที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มรูปแบบนะครับโดยเฉพาะภาคการผลิตและภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงอยู่ในโซนชะลอตัวนะครับอย่างต่อเนื่องเลยถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลพยายามกระตุ้นด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยลงปรับลดเงินดาวน์ลงนะครับแล้วก็รวมไปถึงออกมาตรการช่วยเหลือภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังไม่สามารถทำให้กลับมาฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับนอกจากด้านภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วครับมีปัจจัยอะไรที่น่ากังวลไหมครับสำหรับตลาดหุ้น A-Share
ครับก็อีกหนึ่งด้านหนึ่งเลยคือเรื่องของความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็โดยเฉพาะเรื่องของตัวความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับถึงแม้ว่าการเจรจารอบล่าสุดนะครับระหว่างคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงนะครับจะส่งสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นก็ตามครับอย่างเช่นทางจีนเองก็มีการยอมลดข้อจำกัดด้านแร่หายากนะครับขณะที่สหรัฐเองก็มีการลดตัวภาษีสินค้าบางประเภทลงครับแต่ว่าสถานการณ์ยังคงเปราะบางครับแล้วก็ยังคงสร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้นจีนโดยรวมครับอย่างไรก็ตามตัวตลาดหุ้น A-Share ยังคงเป็นแหล่งรวมของหุ้นตัว Domestic Growth ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มบริโภคภายในประเทศครับ อย่างเช่นเทคโนโลยี อุตสาหกรรม แล้วก็พวกพลังงานสะอาดนะครับ ซึ่งหลายตัวกำลังเข้าสู่จุดน่าสนใจในเชิงมูลค่านะครับ แล้วก็ยังมีนโยบายภาครัฐก็ยังคงหนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าเราสนใจอยากจะลงทุนในตลาดหุ้น A-Share จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะครับ เราควรใช้กองทุนอะไรเป็นเครื่องมือ แล้วก็มีอะไรที่สามารถตอบโจทย์กันได้บ้างนะครับน้องซัน
ครับก็ปัจจุบันทางDAOLเนี่ยก็จะมีกองทุนแนะนำทั้งหมด3กองทุนนะครับก็จะแบ่งเป็นตัวของกองทุน Active Fund เนี่ย2กองนะครับแล้วก็จะมีตัวของกอง ETF 1กองนะครับที่จะติดตามกับดัชนี CSI 300 นะครับ
งั้นเราไปเริ่มกันที่ตัวกอง Active Fund กันก่อนเลยนะครับว่ามีกองทุนไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็แต่ละกองทุนมีนโยบายอย่างไรกันบ้างครับ
ครับสองกองที่น่าสนใจเลยนะครับก็จะมีตัวของกอง Allianz China A Share Fund นะครับแล้วก็อีกกองนึงจะเป็นตัวของกอง UBS China A Opportunity Equity Fund ครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ตัวของกอง Allianz China A Share Fund กันนะครับก็จะเป็นกองทุนแบบ Active Fund นะครับที่จะมุ่งเน้นการลงทุนหุ้นจีนแบบหุ้น A Share นะครับก็จะเน้นลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นเป็นหลักนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าดัชนี CSI 300 นะครับแล้วก็ทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะมีสไตล์การเลือกหุ้นแบบ bottom up selection เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเน้นบริษัทที่มีโอกาสในการที่จะเติบโตในระยะยาวด้วย โดยพอร์ตการลงทุนในเดือนพฤษภาคมปี 2025 นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าทางกองทุนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการลงทุนในกลุ่มพวกของการเงินกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็การบริโภคภายในประเทศ แล้วก็อุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับโดยตัวอย่างหุ้นในพอร์ตเนี่ยได้แก่ China Merchant Bank นะครับที่เป็นธนาคาร แล้วก็มีกัวโจวหมอไทยนะครับ CATL ที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ EV รายใหญ่ของโลกนะครับมี CITIC Securities แล้วก็มี Media Group นะครับซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศจีนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความสำคัญกับเศรษฐกิจจีนอย่างมากด้วยนะครับแล้วก็มากไปกว่านี้เนี่ยตัวของกองทุนนี้เนี่ยก็ยังสะท้อนการเปิดรับโอกาสจากการบริโภคของชนชั้นกลางด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศต่างๆด้วยนะครับแล้วก็การขยายตัวของตลาดจีนด้วยเช่นกันครับครับกองทุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนเนี่ยที่ต้องการโฟกัสโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่โดยตรงเลยนะครับก็จะมีทีมบริหารกองทุนเนี่ยคอยเลือกหุ้นให้กับเรานะครับแล้วก็จะมีการบริหารพอร์ตอย่างยืดหยุ่นตามสภาวะตลาดที่มีความผันผวนสูงด้วยครับ
ก็ฟังดูแล้วเหมือนกองทุนของ Allianz China A-Share ครับก็คือจะเน้นตัว Domestic Play เสียส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ UBS บ้างล่ะครับมีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างครับตัวของ Allianz
ครับตัวของ UBS China A Opportunity Equity Fund เนี่ยก็จะมีความแตกต่างอยู่ที่ตัวของกองทุนนี้เนี่ยก็จะลงในหุ้นกลุ่ม A share เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางกลยุทธ์เนี่ยตัวของทาง UBS เนี่ยจะเน้นกลยุทธ์แบบ High Conviction นะครับหรือว่าการลงทุนแบบค่อนข้างกระจุกตัว โดยจะมีการคัดเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยจากทีมผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็หุ้นเหล่านั้นที่เลือกมาเนี่ยทีมผู้จัดการกองทุนต้องมีการให้มุมมองเนี่ยที่เป็นบวกกับหุ้นตัวนั้นอย่างสูงด้วยนะครับแล้วก็จะมีการใช้การวิเคราะห์เชิงคุณภาพหรือว่า qualitative นะครับเข้ามาควบคู่กับการประเมินนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศด้วยโดยเฉพาะนโยบายที่มีการสนับสนุนด้านของการบริโภคภายในประเทศแล้วก็การพัฒนาด้านเทคโนโลยีแล้วก็การปฏิรูปด้านการเงินครับครับแล้วก็จากข้อมูลล่าสุดในเดือนพฤษภาคมปี 2025 นะครับก็จะเห็นได้ว่ากองทุนเนี่ยจะให้น้ำหนักมากในกลุ่มของที่เป็นอุตสาหกรรม consumer staple นะครับหรือว่าสินค้าจำเป็นกลุ่ม healthcare แล้วก็กลุ่ม consumer discretionary นะครับที่เป็นการบริโภคนะครับจุดแข็งของกองทุนนะครับจะอยู่ที่การบริหารจัดการของทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในตลาดหุ้นจีนโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งจะมีความเข้าใจในด้านของโครงสร้างตลาดแล้วก็พฤติกรรมการบริโภคของคนจีนเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับกองทุนนี้นะครับก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นจีน A-Share แบบเชิงรุกมากขึ้นนะครับกองทุนนี้จะมีความสามารถในการเลือกหุ้นที่มีศักยภาพสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสเติบโตในระยะยาวครับ
ครับก็กองทุนตัว Active Fund ทั้ง2กองก็เป็นกองทุนที่ถือว่ามีความน่าสนใจมากเลยนะครับผมแต่ว่า สำหรับนักลงทุนที่อยากเกาะติดภาพรวมตัวตลาดหุ้น A-Share ผ่านตัว ETF ล่ะครับมีตัวไหนที่แบบแนะนำบ้างครับ
ครับเราก็จะมีแนะนำ1กองนะครับก็จะเป็นตัวของกอง ASHR ETF นะครับหรือว่าชื่อเต็มเนี่ยจะชื่อว่า Xtrackers Harvest CSI 300 China A Share ETF นะครับก็จะเป็น ETF แบบ Passive ที่จะมุ่งเน้นลงทุนอิงกับดัชนี CSI 300 โดยตรงเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยหุ้นขนาดใหญ่และขนาดกลางนะครับจำนวนทั้งหมด 300 บริษัทเลยนะครับที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นเซินเจิ้นแล้วก็เซี่ยงไฮ้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองทุนแรกๆเลยที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดหุ้น A-Share ได้โดยตรงเลยนะครับโดยกองทุนเนี่ยเขาจะมีการลงทุนเนี่ยกระจายตัวในตลาดหุ้น A-Share นะครับในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นตัวของภาคการเงินภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคเทคโนโลยีด้วยนะครับโดยตัวอย่างหุ้นในพอร์ตในพฤษภาคมปี 2025 ที่ผ่านมานะครับก็จะมีตัวของกูโจเหมาไถนะครับ CATL ผิงอัน Insurance China Merchants Bank นะครับแล้วก็ Media Group นะครับซึ่งจะเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่เน้นตลาดภายในประเทศทั้งหมดเลยนะครับ
ครับโดยสรุปแล้วก็ตลาดหุ้น A-Share ก็อาจจะยังฟื้นตัวได้ช้ากว่าของฝั่ง H-Share ก็จริงครับแต่ว่าก็จะเป็นตลาดที่สะท้อนถึงหัวใจของเศรษฐกิจจีนได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะถ้าเรามองโอกาสระยะยาวจากกลุ่มของการบริโภคแล้วก็กลุ่มของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็กองทุนที่เราแนะนำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ Active แล้วก็ Passive ครับก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเข้าถึงตลาดหุ้น A-Share ได้อย่างมั่นใจครับ
ครับถ้าอยากติดตามเรื่องราวและข้อมูลดีๆจากเราสองคนอีกนะครับก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ